หันมาแล้วก็ชี้หน้าค่ะ acting ด้วยนะ
Action เลย
ทุกคนก็ได้นะบางคนก็ถือดาบบางคนก็คือไม่ต้องหันหลังกลับมา
ชี้หน้าชี้หน้ามันเป็น acting
พี่เอ็มตามสไตล์ ตามสไตล์พี่เอ็มตามสไตล์พี่เอ็มค่ะ
เป็น acting หนึ่งสองสาม
เท่เกิน
ขออีกรอบขออีกรอบดาบบังหน้าเกินไปเอามาทางนี้ออกมา
ไม่โหด
ออกมาประมาณตรงนี้กล้อง ต่ำลงก็ได้
พร้อมหนึ่งสองมา
พอ
พร้อมยัง
action
เอาไม่
ดิเรื่อง action
ออกไปไอ้อ้วน
อันนี้ก็ยิ้มเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ส่งเลยอ่ะ
เอามุมเดียวเลยเหรอไม่
อะไรคือมัน
action
หาเอามันออกไป
โอเคผ่าน action หมวกบังไปหน่อย action
มองหา นิดนึง
มองกวาดสายตา
ไปซ้ายขวาซ้ายขวา
หา โอเค
โอเค ประมาณนั้น
cut action
มาเลย
แล้วก็ขยิบตาหนึ่งข้าง
ป่า
ไม่ใช่ลูกสุริยา
ขออีกทีนึง
ยังอย่าลืมส่งวิ่ง ส่งวิ่ง
ดีมาก
โอเคแล้วนะ
หนึ่ง
Action.
มันไม่ได้สปอร์ตโฆษณาเลย คุณทำได้ เราทำได้ คุณก็ทำได้
เอานะหนึ่งสองสาม
เอาท่านี่กะ
เฮ้ย
ท่ามันแปลกๆไอ้ตา
ยักคิ้วเหรอ
ฮะยักคิ้วเหรอเอามา
สองสาม หนึ่งสองสาม โอเค อย่างนี้แหละ